โอเคก็กราบสวัสดีน้องๆทุกคนที่อยู่ทางบ้านกันด้วยวันนี้พี่จะพาน้องๆนะคะ มาเล่น อาร์ วี จำลองการเล่นเซฟเฮราเทลแอดนาร์ของพี่นะคะ ก็คือพี่ก็อยากจะบอกว่าใครที่มีเซต item ของดีๆก็บอกกันนะ คือพี่ไม่ได้ใส่ rune นะคะทุกคนหนึ่งหนึ่งเหตุผลก็คือ ไม่มีตังค์เติม พี่เข้ามาในเป็นที่ตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเบ็ดวัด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  carry สองตัวงั้นหรืออ่ะพี่เป็น mage อ่ะเอ้ยเดี๋ยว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 แล้วทำไมพี่ไม่อยู่นี่อ่ะเป็น support หรอกเลยเอาเลยเออ support จริงว่ะหัดเล่น support ตอนไหนวะเนี่ยพี่นะคะเล่นได้ทุกตัวแล้วเนี่ยไม่นานเออพี่เป็นพี่เป็นคนที่เล่น อาร์ วี แล้วต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเพื่อนเป็นที่หนึ่งอะไปเล่นโนนไม่ใช่วะเมื่อกี้อะไรอะสังเกตไม่ทัน Hey Hey guys Hey เอ้ยอเลนโดนพี่ไว้อืมทุกคนรู้ไหมว่า support มีหน้าที่อะไร <laughs> เฮ้ยมันติดมันติดพิษด้วยเหรอเห็นปะพี่ไม่รู้หรอกนะว่าเซฟเพล่ามันเล่นยังไงแต่ที่รู้ๆนะคือเล่นไงเฮ้ยเฮ้ยไอ้ชายเอ้ย โอ้ทุกคนจะตาย แต่อเลนนะคะ เร็วมาก พี่ไม่รู้นะคะว่าอันติเอาไว้ทำอะไร เออ อันนี้คือข้อเสียเลยนะ ที่พี่ไม่รู้เลยอะแบบว่าอันติมันมีความแรงมากแค่ไหน ทำให้พี่นั้นได้รู้ว่า support ไม่ควรจะเล่น เอามาทำไม โอ้เจอคิวเลนงี้ ตุยเย่ไปสิครับนอนนอน โอ้โห เขาไปบวกกับเขาใหญ่เลยด้วยนะ ซึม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  ซึมซึม เอาเฮ้ยใจเย็นพี่ชายใจเย็นพี่ชายใจเย็นใจเย็น บึ้ม บึ้มบึ้ม ตาย ไม่รู้แหละ เอ็งต้องตายซะ ค่ากลับบ้านเป็นรอบที่ร้อยยี่สิบล้านอ๋อกดไม่ติด เฮ้ยฝากต่อด้วยนะเพื่อน เอาเฮ้ยบายยืนทำไมล่ะเนี่ย ยืนเอามาหาพระแสงอะไรอะ เอ็งสิหาพระแสงยังเหรอ ไม่รู้แหละ ออกของไม่เป็นเว้ย มันแยกไปเป็นสามตัวเลยนะดูดิแบบว่าอยู่รอบข้างหรือว่าอะไรแบบนี้โอ้ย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  โอ้ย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  อือ โอ้ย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 พี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ วู้ พี่ก็ไม่ใจเย็นเลยพี่โอ้โหกลับบ้านเถอะดวง เอ๊ะไว้จะกูต่อยเรียงตัวเลยหมอนี่ ซึม ซึม ช่วยเคลียร์ดิ กลับบ้านแล้วอุ้ย เฮ้ยมาซีเป็นสบสบู เพื่อนเดี๋ยวกูมาช่วยนะเพื่อน Hey อเลน หวัดดี Hey guys โอ้ Hey guys Hey guys Hey guys โอ้ยหมอนี่ก็น่ารำคาญออกไป โอ้เล่นล่อจนได้ มันเป็น mage support ด้วยทุกคน ว่ามันต้องใช้อะไรมั่งไง จัดไปดีป้อมเองอ่ะเออป้อมเองอ่ะถึงข้าจะตีเบาแต่ก็ตีแรงนะ อะไรของกูวะ เรียบร้อย พวกมันรุมกระทืบพี่แน่นอนมาเดี๋ยวเรามาดู set item กันดีกว่าแล้วออกของบ้าของฉันเนี่ยบ้าที่สุดเลยบ้าบ้าบ้า บ้า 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 จะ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  เออมันมันอ่านว่าอะไรนะ ชัยเล่นยังไงหรือว่าชัยเล่นอะไร วุง เงี้ยว Holy shit God brand oh dream dream ว้าย ช่วยหนูด้วยค่ะ โอ๊ย เงี้ยว ไม่แรงนะคะทุกคนอ้าวอ๋อนึกว่าเพื่อนหาย <laughs> นึกว่าเพื่อนหาย เฮ้ย ฉันเห็น หนึ่งคนนั่นอยู่ในป่า ชิบหายแล้วงานงอกงานงอกอ้า อ่ะแล้วกูก็จะยังจะไปสู้กับเขาอ้ายไม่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  สิไปไหนอะ คือเหมือนกับว่าพี่ต้องเปิดไอ้หมอนี่ เปิดแบบคลื่นคลื่นเสียงอะเออแล้วทีนี้ใช่ปะ มันก็จะซ้ำโดยการที่มันจะบึ้มแต่เป็นในบึ้มแบบเบาโอ้ no god อเลน god เลนกลางพวกมึงก็ไม่ ดูเลย dude dude you kidding me you kidding me โอ้แล้วไม่มีใครดูเลนบนเลยทุกคน อยากได้อะไรนะ พวกแกไม่ใช่ละ พวกแก อุ้ยทุกคนใช้ skill หนึ่งใช่ปะโอ้โห ติดพิษแปดร้อยอ่ะ โหโคตรแรง เมื่อซานิสอยู่คนเดียวแล้วโดนอาเลนจะลุม เอ้ย โจมตีดิโจมตีดิ ใบไม่น่ามายุ่งอ่ะจริง ไปแล้ว พอหนุ่มไฟแรงกูไปแล้ว อ้าวพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มยังอยู่เหรอจ๊ะ พ่อหนุ่ม hey guys บรึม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  ฮันนาโอ้ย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 ไปไหนเนี่ย เออ เออช่วยหนูด้วย มันเป็นอย่างนั้นนะ มันเป็นอย่างนั้นนะ เฮ้ย เกมแม่งแหลก อีบ้า Oh no! God damn! Oh my god! Oh, what the heck is that? ชอนบีเบ พี่จะไม่เป็น support โดยตรงนะคะ เพราะว่า อ๋ออ๋ออ๋อไอ้เคียนี่ไม่ยังไม่ตายแม่ง โคตรเท่ ไปสู้กับเขา ถอยก่อนก็ได้เว้ย มาอย่างนี้ต้องเล่นในป่า มันช้ามากเลยนะเซเพล่า แต่ skill สองมีประโยชน์คือเอาเวลาคนอื่นได้ โดยการที่เราเปิด พอมันมีคลื่นน้ำปุ๊บเนี่ย เสร็จกุ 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 อ๋อ อ๋อ ดวง เอ้ย ไม่ใช่ดวงซานิตาม ก็ว่าอยู่ เฮ้ย เอ็งสู้อเลนได้อะเฮ้ย โอ้โห เอ็งนี่มันเป็นคนยังไงวะ ฮะ ฮะ อุ้ย ตกใจโว้ ถ้าไม่พ้นนี่ตุยนะ ดีนะเข้าป้อมก่อน โอ้ยแรบชอบ กูชอบแมน โอ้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  โอ้ ถอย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  โอ้ยเองก็จะเอาทาชิให้ได้และเองก็ไม่ได้ดูสภาพเลย เป็นไงแล้วมึงมึงมึงนะมึงมึงนะมึง ภารกิจ รูร่วง เฮ้ยทาชิแม่งเอายากกว่านั้นทุกคน เอายากมาก เล่นเองรอข้าก่อนนะครับเพิ่มเลือดก่อนแป๊บหนึ่ง อิสอบอแตะมึงอะ พี่ไม่ได้เล่นแรงนะทุกคน ยี่ อะไรแม่งเดินเร็วจัด ต้องเป็นมงก่อน เฮ้ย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  มันเป็นอย่างนั้นนะคนเราอะ โอ้โหจนได้ให้กูว่าแล้ว มาเลยอย่างเงี้ยบรึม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  โอ๊ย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  ร้องยิ่งกว่าพระอินทร์นะ ข้าไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะเว้ย นี่เพิ่มเลือดไปหนึ่งสเต็ป ลวงดิลวงดิ ดวงมึงลวงดิ เป็นไงสู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับฉันนั้นวาบตรงนี้แม่งเลยเอา คิวฟรีน่าจะคิวฟรี You kidding me สรุปคือพี่ไปร้านคนอื่นโอเคโอเค เฮ้ยทอนทอนเก่งกว่านี้อีกทุกคนทอนต้องเก่งกว่านี้ ทอนสู้เอาลวนก็ได้อยู่นะ แบบ ใน แบบที่ที่แบบเกือบตายอะไรเงี้ยโอ้โหมันลอกกูละเงี้ยโอ๊ยเดี๋ยวกูจะลากมาหากูหาป้าป่ามึงเหรอ โอ้ย เอาเฮ้ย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  เฮ้ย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 เพิ่งตาย คนเราอะ เฮ้ยป้าม เนี่ย มันเป็นอย่างนั้นนะคนเราอะ จบแล้วจบแล้ว จบแล้วคนเราอะ มันทำบ้าอะไรของมัน โง่ อีโง่ หยุดเลยพวกเองอะ บึ้ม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  ซึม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  โอ้ยเพื่อนเดี๋ยวกูรับ damage เอง เดี๋ยวกูรับ damage มังกรเองโอ้เด้อ ซึมซึมซึม โอ้ยเพื่อนไม่ไหวแล้ว โอ้ งานงอกเอง งานงอก ซึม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  มันเป็นยังไงน่ะ ดูที่น่ะ อ้าว แล้วทำไมจะตายแล้วเนี่ย ขี้มันตีแรงขนาดนั้นเลยเหรอ Woo! Hey guys! Hey พ่อหนุ่ม Hey! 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 Oh! Are you kidding me? Oh my god แตกแล้วเงี้ย แตกแล้ว จบไหม จะจบไหม จบ โอ๊ย แม่มันจะเจ็บคอยไปทนเอาตอนท้าย <laughs> จะมองว่าฉันมันคนใจร้ายจริงปะทำไมเล่นเซเพล่าเราแม่งได้ตลอดเลยวะ <laughs> งงอ่ะ แบบ ค่อนค่อนข้างงงอ่ะ แบบคนอื่นก็ไม่ได้ เอ เอฟ เค อะไรนะ เออแต่เป็นเซเพล่าแม่งได้วะ เก่งเกิน งี้แหละ งี้ เออ เออ พอมาเออแต่เราลองตรงติงเจ้าปานศักดิ์ส่งแสง <laughs> โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ มาบอกว่าเซเพล่านะคะ ออกของอะไรบ้างค่ะที่ดูทันนะคะ ก็ไปหัดเล่นนะ แล้วก็จงเรียนรู้ไว้ว่าเซเพล่าเป็น support ต้องคอยช่วยเหลือเพื่อน ก็เลยไปได้ฉายาเป็นผู้พิทักษ์แห่งสันติสุขราชอาณาจักรของ อาร์ โอ วี นะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย